สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามและคำตอบครั้งที่ แปดสิบสาม ปัญหาวิเคราะห์ถดถอยพหุกรณีข้อมูลสินทรัพย์ และ Growth rate ครับ เป็นคำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับใน YouTube ส่งคำถามมาว่าสนใจเกี่ยวกับการวิเคราะห์ regression นะครับ ขออนุญาตถามนะครับว่าการแก้ไขข้อมูลโดยผ่านการ take log นะครับ ซึ่งข้อมูลที่มีปัญหามีอยู่ สี่ ตัว เป็นการเก็บข้อมูลเพื่อ วิเคราะห์นะครับที่มีผลต่อค่าตรวจสอบบัญชีนะครับ ข้อมูลมีปัญหาความเบ้ความโด่งชัดเจนนะครับ ซึ่งผู้ที่ถามนะครับก็ทำการแก้ไขข้อมูลโดยการ take log เพื่อปรับข้อมูลให้มีการแจกแจงเป็นปกตินะครับ แล้วก็มีตัวข้อมูล สี่ ตัวครับที่มี เบ้บวกและก็โด่งสูงนะครับ แล้วทำการปรับ take log นะครับ ตัวแปร y ก็คือค่าสอบบัญชีนะครับ และตัวแปร x ก็คือทรัพย์สินรวมรายได้ จำนวนบริษัทย่อยนะครับ พอ take log เรียบร้อยนะครับ ค่านะครับโด่งลดลงนะครับ แล้วก็ส่งผล ให้ R มีมากขึ้นนะครับ อย่างนี้ถูกต้องใช่หรือไม่นะครับ ตัวจริงๆแล้วมันมีตัวอื่นนะครับที่เป็น ratio อยู่นะครับ ไม่ได้ take log นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมครับ รวมทั้งตัวแปรที่ผมใช้ ตัวแปรเทียมนะครับ น่าจะหมายถึงตัวแปรหุ่นนะครับ เอามาวิเคราะห์ regression ในสมการเดียว ที่ take log ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับคำถามน่าจะอยู่ใน สองสาม ข้อนี้นะครับ พอ take log แล้วตัวแปรมีความเบ้โด่งลดลง ทำให้มีผลกับ R มากขึ้น อย่างนี้ถูกต้องใช่หรือไม่นะครับสำหรับภาพที่ส่งมาให้นะครับ ก็จะเห็นว่า ค่าทดสอบบัญชีนะครับ ก็อยู่ในรูปทศนิยมนะครับ โดยค่าต่ำสุดเท่ากับจุดสองแปดศูนย์ และก็ค่าสูงสุดเท่ากับ หนึ่งสี่ห้าจุดห้าสาม นะครับ ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์สี่ นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนเท่ากับ เก้าจุดเก้า สำหรับทรัพย์สินรวมนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ แม็กซิมัมนะครับ ก็ประมาณ สองล้านครับ สองล้านหนึ่งแสนนะครับ น่าจะมีหลักล้านนะครับ โดยค่าน้อยสุดนะครับ น่าจะ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ค่าสูงสุดน่าจะ สองล้านล้านนะครับ ส่วนค่าเฉลี่ยนะครับ ก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ประมาณแสนกว่า สำหรับค่าความเบ้ความโด่งของตัวแปรทั้ง สาม นะครับ ก็ถือว่ามีความเบ้ความโด่งสูง และอีกตัวหนึ่งที่พูดถึงก็คือจำนวนบริษัทย่อยครับ ก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับ แต่มีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือรายได้หลักครับ กับจำนวนบริษัทย่อยจะน่าจะเป็นค่าเดียวกันครับ ดูจากค่าน้อยสุดกับค่าสูงสุด ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าความเบ้ความโด่งนะครับ เป็นค่าเดียวกันครับ ผมแนะนำให้ท่านตรวจสอบดูนะครับว่ารายได้หลักกับจำนวนบริษัทย่อยนี้นะครับ ซ้ำซ้อนกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าเกิดความผิดพลาดในการคีย์ข้อมูลนะครับ take log เสร็จแล้วความเบ้ความโด่งหายไปครับแต่ผมเห็นตัวหนึ่งครับ ก็คือ growth นะครับ growth จะเห็นว่า growth นี่นะครับ มีต่ำสุดคือลบเก้าสิบเอ็ด สูงสุดก็คือ สองพันหก นะครับ ดี อี ก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมีผลต่อความเบ้ความโด่งนะครับ ก็คือ สิบเก้า กับ สี่แปดเก้า นะครับ ก็คือข้อมูลมีความเบ้ความโด่งสูงนะครับ ทีนี้มาตอบคำถามครับ ข้อมูลทางการเงินนะครับ ผมแนะนำให้ปรับหน่วยให้เหมาะสมครับ แม้ว่านะครับในการวิเคราะห์ตัวหนึ่งนะครับตัวเลขบางตัวอาจจะต้องปรับเป็นหลักพันล้าน ตัวบางตัวอาจจะปรับเป็นแค่หลักพันครับแม้ว่าหน่วยจะต่างกันนะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ร่วมกันได้ครับหรือท่านอาจจะเป็นปรับเป็น Z-score ก็ได้ครับ ถ้ากังวลนะครับ แต่ผมคิดว่าการปรับอย่างเช่นตัวเลขบางตัวอาจจะปรับเป็นหลักพัน ตัวบางตัวอาจจะเป็นพันล้านนะครับ ลองวิเคราะห์ดูก่อนนะครับ เพราะว่าการใช้หลักตัวนี้จะสามารถแปลผลได้เข้าใจมากกว่าการใช้ Z-score นะครับตัวต่อมาครับ อาจจะปรับเป็นตัวแปรกลุ่มครับ เช่นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง หรือจะปรับความเบ้ความโด่งโดยการ take log ครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือลองใช้ Z-score ครับ ปรับตัวข้อมูลแล้วก็ทำการวิเคราะห์นะครับ ผมแนะนำให้ระมัดระวังตัวแปร Growth กับ ดี อี ครับ เพราะว่ายังมีนะครับความเบ้ความโด่งสูงครับ ดังนั้นนะครับควรจะระมัดระวังอย่างเช่น Growth นะครับ เวลาตัวแปร Growth เนี่ยถ้าเกิดค่าเดิมมันต่ำแล้วก็การเพิ่มขึ้นของ Growth นี่ค่อนข้างจะเวลาปรับหรือคำนวณเนี่ยอาจจะทำให้ค่ามันพีคสูงเกินไปนะครับ ผมแนะนำให้ทำการลดนะครับความแปรปรวนตัวนี้ด้วยการปรับเป็นตัวแปรกลุ่มครับ หรือ ดี อี นี้ผมไม่เข้าใจความหมายว่าคืออะไรนะครับ ดังนั้นผมอาจจะแนะนำได้ไม่ดีนะครับ แต่แนะนำว่าควรจะปรับ เพราะว่ามีความเบ้ความโด่งสูง แต่ growth นี่ผมพอจะเข้าใจครับ คือบางปีอาจจะต่ำ แต่บางปีอาจจะสูงนะครับ เมื่อปีที่ดีดตัวขึ้นนะครับ จะทำให้ growth rate นี่สูง peak มากครับ ซึ่งอาจจะตัวเลขนี่อาจจะเพี้ยนจากปกติ ดังนั้นนะครับ ตัวแปรที่เป็น growth นะครับ ก็ต้องระมัดระวังครับ ผมแนะนำให้ปรับเป็นตัวแปรกลุ่ม เช่น กลุ่มที่มีการเติบโตต่ำ เติบโตปานกลางหรือสูง หรือท่านอาจจะปรับเป็น สี่ กลุ่มก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องปรับเป็น สาม กลุ่มตามที่ผมแนะนำนะครับ ทีนี้บางตัวใช้ค่าเดิม บางตัวใช้ตัวแปรหุ่น บางตัว take log ก็สามารถวิเคราะห์ร่วมกันได้ครับ ในสมการถดถอยพหุนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านกังวลเรื่องหน่วยที่ไม่เท่ากันครับ ก็ปรับเป็น Z score การแปลผลก็แปลผลได้แค่การเพิ่มขึ้นลดลงครับ แต่ถ้าเกิดปรับเป็นหน่วยหลักพันหลักล้านหลัก พันล้านนะครับ เวลาแปลผลก็จะแปลผลเข้าใจได้ง่ายครับ สำหรับตัวอื่นๆนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ